นักร้องสาวกับนักร้องชายที่ไปอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเรียกเงินครับนะครับคือตอนนี้คดีทนายตั้มจบไปแล้วไม่ต้องไปพูดถึงแล้วจบแล้วก็รอส่งฟ้องศาลส่งอัยการนะครับไม่มีคดีทนายตั้มไม่มีอะไรแล้วครับไม่ต้องไปพูดถึงแล้วจบแล้วครับนะเดี๋ยวนี้ก็มีคดีใหม่คดีหนุ่มกรรชัย <laughs> หนุ่มกรรชัยจากพิธีกรคนดัง นะครับคอยซักผู้เสียหายตอนนี้หนุ่มกรรชัยกลายเป็นผู้เสียหายซะเอง นะครับหน้าตาเศร้าหมองเลยครับเมื่อวานนี้ผมดูแล้วก็สงสารเขาและเครียด นะจากพิธีกรนะเชิญผู้เสียหายมาซักในรายการตอนนี้กลายเป็นผู้เสียหายเสียเอง นะครับนะกลายเป็นผู้เสียหายเสียเองแล้ว พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรกับพี่หนุ่มกรรชัยครับเออมีอะไรอยากจะพูดระบาย มีอะไรฝากถึงพี่หนุ่มกรรชัยไหมเมื่อวานนี้ผมเห็นแล้วผมก็เข้าใจและเห็นใจคุณหนุ่มมากเลยในฐานะที่เราเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันเนี่ย นะครับเขาเนี่ยปกติเป็นพิธีกรแล้วก็เชิญผู้เสียหายมาซัก นะแต่ตอนนี้กลายแต่ว่าตัวเองกลายเป็นผู้เสียหาย ต้องให้คุณสรยุทธ์ซักแล้ว นะครับนะคนเราชีวิตมันไม่แน่นะ ทำรายการนะครับเอาผู้เสียหายมาออกรายการช่วยเหลือประชาชน เนี่ยสงสารครูกาปิ นะก็สงสารหนุ่มกรรชัยนะคนเห็นใจนะ นะผมเองก็เป็นกำลังใจให้คุณกรรชัยนะ นะ นะครับนะก็ตอนนี้ก็กลายเป็นข่าวดังกลบทุกเรื่อง กลบหมดดิไอคอนหนุ่มกรรชัยกลับมาแรงเหมือนเดิมเรื่องอื่นก็จบไปแล้ว กลายเป็นเรื่องที่ล้าหลังไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วมันจบไปหมดแล้ว นะครับเรื่องทนายตั้มอะไรก็ไม่ต้องพูดแล้วจบแล้วไม่ไม่มีราคาค่างวดอะไรเพราะมันจบหมดแล้วเดี๋ยวก็รอส่งฟ้องศาลก็เหลือแต่เรื่องหนุ่มกรรชัยนะใครมีอะไรฝากไปถึงหนุ่มกรรชัยนะครับ นะครับนะใครใครอยากจะฝากอะไรไปถึงหนุ่มกรรชัยก็เชิญนะ อืมนะครับอืมนะฝากฝากได้เลยนะครับ นะครับอืมจุ๊บเนี่ยสงสารคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ จากพิธีกรก็กลายเป็น ผู้เสียหายนะครับรายการโหนกระแสเนี่ยเป็นรายการดัง ใครๆก็อยากออกโหนกระแส เพราะเป็นรายการที่มีเรตติ้งที่สุดนะครับใครออกรายการนี้ นะครับหรือหรือหรือว่า ใครออกรายการนี้มันก็จะเป็นกระแส สำนักข่าวทุกสำนักข่าวก็ต้องไปเล่นเพราะคุณหนุ่มเป็น trendsetter ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า trendsetter เป็นผู้ผู้ที่ชี้นำแนวโน้มของสังคม คำพูดหรือปากคุณหนุ่มเนี่ยมันมีผลต่อสังคมมากคนจะเชื่อ เพราะว่าแกเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับและทำงานเพื่อสังคมแล้วก็เอาเรื่องราวต่างๆมาเตือนภัยในรายการโหนกระแสเนี่ยเพราะฉะนั้น มาตรฐานความซื่อสัตย์สุจริตของคุณหนุ่มมันต้องสูงไง นะครับถ้าคุณหนุ่มเป็นคนตบทรัพย์ ใครจะออกรายการต้องจ่ายตังค์ครั้งละสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ย ถ้าสมมุติมันเป็นเรื่องแบบนั้นจริงเนี่ยคุณหนุ่มก็จะเสียหายรายการก็จะเรตติ้งตก นะครับประชาชนก็จะไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นการที่คุณหนุ่มออกมาเอะอะโวยวายไปแจ้งความเมื่อวานเนี้ย มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจและเข้าใจเพราะรายการเห็นโหนกระแสเนี่ยมันต้องอยู่คู่บ้านคู่เมือง นะครับอยู่คู่บ้านคู่เมือง เป็นรายการที่นำเสนอความจริงไม่ใช่รายการที่รับจ้างด่า นะครับบางช่องบางอะไรต่างๆรับรับเงินเข้ามาด่าด่าเป็นซีรีส์เลย อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ไอไอรายการประเภทนี้ ประชาชนเขาก็รู้เนี่ยไอ้นี่มึงรับงานมาแล้วด่าเขา อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ นะรับจ้างมาด่าเขา แล้วก็ไม่ได้ให้ใครชี้แจงอะด่าเขาอย่างเดียวไอรายการพวกนี้คนดูจะน้อย เพราะเขารู้ว่ารับจ้างมาด่า นะพูดอยู่คนเดียว ไม่มีคนอื่นไม่มีโอกาสชี้แจงนะครับไม่เหมือนรายการโหนกระแสโหนกระแสก็เอ้าผู้เสียหายมาผู้ต้องหามานะผู้เสียหายคดีอ่าดีไอคอนมา อ่าผู้เสียหายมาอ่าผู้ต้องหามาด้วยอ่าคุณพรมาออกอ่าทนายผู้เสียหายมาทนายบอสพอมาออกอย่างเมื่อวานเนี้ยมันก็เป็นไง มันก็ฟังความรอบด้านเพราะนั้นรายการหนุ่มกรรชัยเป็นรายการที่นำเสนอความจริง แต่ว่าทางโซเชียลมันมีรายการประเภทรับจ้างรับเงินเข้ามาก็ด่าเขาฝ่ายเดียวด่าไปเรื่อยๆพอด่าเสร็จก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาศาลเตี้ย ตัดสินคนนี้เลวคนนี้เป็นโจรคนนั้นเลยไอ้รายการพวกนี้ นะบางช่วงบางเวลาก็เป็นที่นิยมแต่พอนานเข้าคนก็รู้อ๋อไอ้นี่เป็นไงรับจ้างด่าเข้ามานะครับนะนะครับนะไอ้ไอ้รายการพวกนี้ก็ไม่มีคนดูหรอก ต้องตรงไปตรงมานำเสนอสองด้านอย่างยกตัวอย่าง นะอย่างคดีของ ดิไอคอนเนี้ยนะครับคุณหนุ่มเนี่ยถูกกล่าวหา นะครับจากผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักร้อง นะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นดารานักร้อง นะครับเนี่ยเขาเรียกอะไรนักร้อง เอ่อนักร้องนักร้องสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย อยู่ดีๆก็ไป <coughs> เอาชื่อคุณหนุ่มกรรชัย นะครับไปหลอกลวงคนหลอกลวงดิไอคอนว่าเออยี่สิบล้านออกรายการนะโหนกระแสเสร็จแล้วฟอกตัวให้เสร็จ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย นะแล้วแล้วแล้วคดีเนี้ยนะนะครับมีคนก็ถามว่า นะนักร้องผู้หญิงกับดารานักร้องผู้ชายสองคนเนี่ยจะสู้คดีไหว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะสู้ไหวไหมนะแต่ถ้าตามประสบการณ์เนี่ยถ้าพยานหลักฐานสมมุติว่ามันชัดนะ ใช้คำว่าสมมุตินะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมทำตัวเป็นศาลเตี้ย สมมุติว่ามันชัดหลักฐานเนี่ยพอถอดคำพูดออกมาแล้วเขาเรียกว่าถอดคำพูดไม่เรียกว่าถอดเทปนะเพราะเดี๋ยวนี้ไม่มีเทปแล้วพอถอดคำพูดมาแล้วเนี่ยยี่สิบเก้านาทีเนี่ย นะอ่าถ้ามันชัด นะมันชัดอะไรมันชัดว่าหนึ่งไปอ้างชื่อคุณหนุ่ม นะครับมันมันชัดว่าไปเรียกเงินออกโหนกระแสแล้วจ่ายยี่สิบล้านแล้วฟอกตัวให้เสร็จสมมุติมันชัด ถ้ามันชัดการสู้คดีมันก็ยากอยู่ในการที่จะมาชี้แจงแก้ตัวก็ยากถ้ามันชัดนะแต่ถ้ามันไม่ชัดก็ยังยังไปไงอ้างว่าอะไรอ๋อเป็นการคุยกันในครอบครัว คุยกันเล่นๆนะครับเป็นเรื่องของการนำเสนอเขาเรียกอะไรเนี่ย business plan แผนธุรกิจในการที่จะแก้ไขภาพลักษณ์ของ The Icon ซึ่งกำลังถูกด่าว่า ว่าโกงประชาชนอะไรต่างนะสมมุติว่ามันสมมุติว่าจะต่อสู้แบบนี้ตามที่นักร้องผู้หญิงเนี่ยกับดารานักร้องผู้ชายเขาต่อสู้ว่าอ๋อเรากำลังเสนอแผนธุรกิจ business plan โอ้เรียกสกู้เลย คราวนี้เนี่ยพอพอสิ่งที่เขาสู้คดีเนี่ยกับกับคลิปเสียงเนี่ยถ้ามันขัดมันแย้งกันเนี่ยมันก็รับฟังไม่ได้นะครับนะครับเพราะคลิปมันชัดเนี่ย แต่ถ้าคลิปไม่ชัดเราก็ยังไปไงยังยังสามารถที่จะชี้แจงไปทางอื่นได้อันนี้ก็ นะครับก็นำเสนอสองฝ่ายนะผมก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่ผมฟังคลิปแล้วมันค่อนข้างชัดอ่ะคราวนี้เราก็ดูว่านักร้องผู้หญิงกับนักนักดารานักร้องผู้ชายเนี่ยเขาจะจะชี้แจงยังไง นะครับนะก็เขาก็ยังไม่ผิดเขาบอกเขามีหมัดเด็ดมีคลิปมากกว่านี้มากกว่ายี่สิบเก้านาทีก็ไปสู้กัน นะผมก็ไม่ไม่ตัดสินใครนะฮะก็นำข่าวมาเล่าแล้วมาวิเคราะห์ นะครับมาวิเคราะห์ว่าระหว่างนักร้องผู้หญิงเนี่ย <coughs> นะกับ ดารานักร้องผู้ชายสองคนเนี่ยจะอ้างว่าไม่ได้ ไม่ได้เรียกเงินไม่ได้หลอกลวงได้ไหมก็ก็ต้องไปชี้แจงว่า <coughs> ทำไมคลิปเสียงถึงเป็นแบบนั้น นะครับทำไมคลิปเสียงเป็นไงก็ต้องไปชี้แจงกันถ้าชี้แจงได้ก็จบกันไปแต่ถ้าชี้แจงไม่ได้ขึ้นศาล ศาลเชื่อใครคนนั้นชนะคดีนะก็ขออนุญาตไม่ตัดสินใครนะ ไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเหมือนกับผู้ดำเนินการรายการบางช่องก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินคนนั้นคนนี้หมด นะทำตัวเป็นศาลไอรายการพวกนั้นมันอยู่ได้ไม่นาน นะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปว่าเดี๋ยวตำรวจเขาจะแจ้งข้อหาอะไรยังไง แต่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็จะเป็นผู้เสียหายในคดีหมิ่นประมาท โทษมันเบามาตราสามสองหก เป็นการใส่ความคุณหนุ่มต่อหน้าบุคคลที่สาม <coughs> บุคคลที่สามก็คือบอสปัน นะครับเป็นการใส่ความเขา นะครับว่าเขาเนี่ยเรียกเงินเรียกทองยี่สิบล้านออกรายการฟอกตัว คนผิดอะไรทำนองเนี้ย อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นคดีหมิ่นประมาทโทษเบานะครับเดี๋ยวผมเปิดตำราให้นะ ว่าคดีที่คุณหนุ่มไปแจ้งนะสามสองหกมาตรานะเดี๋ยวเปิดนิดนะ อืม ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามนะครับ นะทำให้เขาเสียชื่อเสียงจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโทษมันเบาโทษคดีคุณหนุ่ม เบาก็คือโทษหมิ่นประมาทธรรมดา นะโทษเบา นะครับเออก็ได้ข่าวเมื่อวานนี้ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อหานี้นะส่วนทางผู้ต้องหาสองคนก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีนะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับส่วนจะสู้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่พยานหลักฐานก็ขออนุญาตจัดรายการกลางๆ ไม่อยากทำตัวเป็นเขาเรียกอะไรศาลเตี้ย บางช่องเนี่ยเขารับจ้างด่ารับจ้างสาปแช่งอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นมันเป็นอาชีพเขาเพราะว่ามันไม่มีโฆษณา ช่องไหนไม่มีโฆษณารับจ้างด่าก็คือก็จะได้เงินจากการรับจ้าง นะครับนะลองไปดูว่าช่องไหนที่รับจ้างด่าจะไม่มีโฆษณา เพราะโฆษณาเขาจะไม่ไปไปอยู่ในรายการรับจ้างด่าเพราะมันสร้างศัตรู นะครับว่าเราก็รับจ้างด่าเพราะเราได้ด่าด่าหนึ่งครั้งเราก็ได้ตังค์แต่ไม่มีไม่มีสปอนเซอร์สังเกต ก็คือรับรับเงินจากการรับจ้างด่านะไปดูช่องนะช่องไหนดูเองสังเกตไม่ยากหรอก ส่วนพี่เดก็พูดกลางๆนะครับนักร้องผู้หญิงนักร้องผู้ชายที่ไปที่ไปอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเรียกเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือถูกนะเขาก็ต้องไปสู้คดีแต่ว่า นะการต่อสู้คดีมันต้องไม่ขัดหรือแย้งกับไอ้ข้อความในคลิปนะคลิปเนี่ยคลิปเนี่ยถือเป็นพยานวัตถุ นะครับเป็นพยานวัตถุนะครับนะเป็นพยานหลักฐานที่ที่มีมีคุณค่าเชิงพิสูจน์เดี๋ยวผมเอาคำพิพากษาให้ดูนะครับอืม นะเพราะฉะนั้นมันแก้ไขมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับนะเรื่องเรื่องเรื่องคลิปเสียงเนี่ยถือว่าสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นพยานหลักฐานสำคัญเลยในการที่จะมัด มัดไอ้ไอ้คดีเรียกเงินเรียกทองเนี่ยแหละครับอืมนะฮะสำคัญมาก อืมเดี๋ยวดูนะฮะอืม หน้าไหนก็ไม่รู้อืมนะฮะเพราะ เอ่อแม้จะเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยมิชอบแต่รับฟังได้ นะครับนะนะครับอืมอืมนะครับแม้การแอบบันทึกเสียงบันทึกภาพระหว่างการสนทนา จะเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบตามวิอาญามาตราสองร้อยยี่สิบหกก็ตามแต่วิอาญามาตราสองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่งบัญญัติให้ รับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบแต่เป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสีย นะครับนะดังนั้น นะไอ้คลิปวิดีโอและบันทึกการถอดเทปการสนทนา ถึงแม้จะได้มาโดยไม่ชอบศาลก็นำมารับฟังเป็นพยานหลักฐานได้คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสิบทับสองห้าหกสาม นะครับใครอยากจะอ่านเพิ่มก็เป็นไง ไปศึกษานะครับเข้าไปใน Google หรือในเว็บไซต์ของศาลฎีกาได้นะครับฎีกาที่ ห้าสิบทับหกสาม ถึงแม้จะมีการแอบบันทึกภาพแอบบันทึกเสียงแอบบันทึกวิดีโอนะครับเป็นการได้พยานหลักฐานมาโดยมิชอบแต่ นะครับเป็นพยานหลักฐานที่มีคุณค่าเชิงพิสูจน์เป็นประโยชน์ต่อการพิสูจน์ความจริง <coughs> ก็เอาเอาคลิปเอาอะไรพวกนี้ มารับฟังเป็นพยานหลักฐานได้เข้าใจนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นสามารถเอาฟังได้นะครับอืมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอใครที่มันคดโกงทุจริตต่างๆเนี่ยเราก็บันทึกเสียงการสนทนาได้ นะครับบันทึกได้เลยนะครับนะครับใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ อ้างคำพิพากษาฎีกานะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะคุยกับใครถ้ามันเป็นคนโกงคนชั่วคนเลวนะ แอบบันทึกเสียงเลยนะครับบันทึกเสียงไม่ผิดครับ นะนะครับนะนะฮะ นะครับนี่พี่เดก็ให้ความรู้นะ อืมนะครับเข้าใจนะสามารถได้ได้นะครับ นะครับเรื่องแอบบันทึกเสียงเนี่ยเยอะแยะนะ เนี่ยมีนะครับเนี่ยมีคำพิพากษาฎีกาที่ สองสองแปดหนึ่งทับห้าห้า แอบบันทึกเทปขณะสนทนา นะโดยคู่กรณีไม่ทราบมาก่อนเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยไม่ชอบ แต่ นะครับ วิอาญามาตราสองร้อยยี่สิบหกไม่ได้ห้ามไม่ให้นำไปใช้ในการแสวงหาพยานหลักฐานของบุคคลธรรมดาก็ปรากฏว่าแอบบันทึกเสียงได้เลยแอบอัดวิดีโอได้เลยนะครับศาลจึงนำบันทึกเทปดังกล่าวมารับฟังได้นะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สองสองแปดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้น นะครับแอบบันทึกเสียงได้แอบบันทึกวิดีโอได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกับใคร ถ้าดูแล้วเนี่ยไอ้นี่จะมาวิ่งเต้นล้มคดีจะมาหลอกลวง เอ่อจะมาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องมาแอบอ้างชื่ออะไรเหมือนกรณีของเอ่อคุณบอสปันอะไรเนี่ยนะครับดิไอคอนเนี่ยเขาแอบบันทึกเสียงการสนทนาของนักร้องหญิง นะครับพอพานกับนักร้องชายฟอฟันอันเนี้ยเป็นการกระทำที่สุดยอด จุกรูสุดยอดครับ สุดยอดครับ นะนักร้องผู้หญิงยังบอกว่าเนี่ยคนพวกนี้ไม่ใช่คนดีหรอก นะครับคนดีใครจะแอบบันทึกเสียงคน นะเออนะครับมีแต่โจรเท่านั้นที่แอบบันทึกเสียงคนทุกคนไว้เก็บไว้ นะเล่นงานเขาอะไรต่างๆไม่ใช่หรอกครับถ้าเราไม่เป็นโจรนะครับใครจะมาแอบบันทึกเสียงเรานะ เราก็ไม่ต้องกลัวอย่างพี่เดเนี่ย พี่เดจัดรายการไลฟ์สดอะไรต่างๆหรือคุยทางโทรศัพท์อะไรนะใครอยากบันทึกเสียงก็บันทึกไป เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าเราไม่เราไม่คุยในเรื่องที่ผิดกฎหมาย พี่เดไม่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 กลัวเลย เนี่ยชีวิตผมเนี่ยไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยคดโกงใคร นะครับนิสัยผมนะ นะของผมเนี่ยคนจะเข้ามาด่ามีเรื่องเดียวนะครับ นะครับหนึ่งรักเพื่อนมาก คนเขาก็หมั่นไส้รักเพื่อนมากเข้าข้างคนผิด นะที่ผมโดนนะเข้าข้างตำรวจเอ่อนะความเห็นเอ่อในทางกฎหมายไม่ตรงกับคนส่วนใหญ่ก็โดนอยู่แค่นี้ แต่ที่ว่าจะไปติดคุกอะไรต่างๆไม่มีพี่เดไม่มี พี่เดไม่ชอบเข้าคุกนะนะครับเพราะฉะนั้นพี่เดก็อาจจะโดนฟ้องหมิ่นประมาท โดนร้องเรียนมัญญาติทนายความอะไรต่างๆแค่นั้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นนิสัยผมเนี่ยใครจะมาบันทึกเสียงเต็มที่เลยเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเรื่องชั่วไง นะครับไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยอะไรต่างๆไปคดไปโกงเรียกเงินโกงลูกความเราไม่มี นะครับนะนี่คือ คือคือนิสัยพี่เดเมื่อวานนี้ผมเจอเพื่อนใน ทำงานอยู่ในสภาทนายความเขาบอกว่าตอนนี้คู่กรณีพี่เดนะเขาไม่พอใจเขาไปปรึกษากับคนในสภาทนายความบางคนว่าจะทำยังไงถึงจะเล่นงานพี่เดจะพักใบอนุญาตพี่เดยังไง เพราะว่าพี่เดเนี่ยมีเรื่องกับเขาเขาเป็นคนเส้นใหญ่เขาก็คุยกับพวกคนที่ทำงานในสภาทนายเขาก็บอกว่านะก็จะอย่าเร่งรัดเอาคดีมัญญาทนายของพี่เดขึ้นทางด่วนแล้วก็ตัดสินพักใบอนุญาตแถลงข่าวนะครับเอ่อนะครับเขาเขาเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนในวงการสื่อพวกเขาเยอะ เเขาจะเล่นงานพี่เดเขามาเล่าให้ผมฟังก็เป็นคนที่อยู่ใน สภาทนายความ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเพื่อนเพื่อนพี่เดก็บอกว่าพี่เดในเมื่อเขาจะเล่นงานพี่เดเรื่องมัญญาทนายความพี่เดก็มาอยู่ทีมผมเลยเพราะผมจะลงเลือกตั้งนายกสภาทนายความในสมัยถัดไป นะครับพี่เดก็เข้ามาเป็นทีมโฆษกช่วยหาเสียงเพราะพี่เดมี เอฟ ซี น้องๆทนายความเยอะแยะ นะครับก็มาช่วยเขาผมก็เลยขอเวลาตัดสินใจ ก็ในเมื่อจะเล่นพี่เดนะครับก็ไปวางแผนกับสื่อบางสื่อว่านะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปร้องเรียนมัญญาทนายแล้วเอาขึ้นทางด่วนแล้วครับ วันนี้พรุ่งนี้ตัดสินเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็พักใบญาติพี่เดข้อหาอะไรครับจัดรายการแล้วชอบแซะคนอื่น เพื่อนผมที่อยู่ในสภาทนายเขาบอกมันมีมัญญาติที่ไหนล่ะจัดรายการจัดรายการเป็นเรื่องส่วนตัว ผมในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นสื่อออนไลน์ นะครับก็สามารถทำได้มีรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้แต่เขาก็จะเล่นพี่เด นะครับก็จะเล่นพี่เดนะครับนะนะเอากลับมาเรื่องของคุณหนุ่มกรรชัย เรื่องคุณหนุ่มกรรชัยนะฮะก็มีคลิปมีอะไรต่างๆชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นคุณหนุ่มกรรชัยก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาทเพราะหลังจากนั้นทางพนักงานสอบสวนได้ข่าวว่าก็จะไปสอบบอสปัน นะสอบทนายเขาสอบอะไรต่างๆนะครับนะครับว่ามีการเรียกเงินเรียกทองอะไรจริงไหมพอหลังจากนั้นแล้วเขาก็ต้องมีการออกหมายเรียก นะให้ผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาส่วนผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ในการสู้ นะครับนะมีสิทธิ์ในการในในการสู้คดีก็ก็ว่ากันไปใครผิดใครถูกนะ นะครับผมไม่ตัดสินอะไรนะผมไม่ใช่ศาล นะครับแต่ถ้าเราอยากจะฟังช่องที่เขาทำตัวเป็นศาลมันมีก็คือรับจ้างด่า นะครับนะรับจ้างใส่ร้ายมีครับตัดสินทุกวันพิพากษาทุกวันนะแต่ไม่ได้จบกฎหมายไม่ได้เป็นผู้ศาลนะแล้วก็แล้วพูดอยู่คนเดียวไม่ไม่ไม่ให้โอกาสสองฝ่ายพูด นะครับคดีตอนนี้คดีหนุ่มกรรชัยนี่ตอนนี้ดัง อืมนะครับอืม นะครับ อ่านะครับอืมนะว่ากันไปนะครับ นะคดีหนุ่มกรรชัยนะครับตอนนี้แหละครับ เอ่อเมื่อวานนี้ฟังคุณหนุ่มพูดหรือยังครับเดี๋ยวเปิดฟังเสียงเขาหน่อยดีไหม ว่าคุณหนุ่มเขาพูดว่าอะไรนะเนี่ยในไทยรัฐนิวโชว์นี่ก็มีนะเดี๋ยวเปิดเสียงนะ
ผมเชื่อว่าผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆครูบาอาจารย์ต้องสอนสิ่งที่คุณเป็นอยู่วันนี้คุณก็ต้องย้อนกลับไปตอนเด็กๆของคุณว่าที่บ้านคุณสอนหรือเปล่าว่าให้คุณเป็นคนดียังไงไม่จำเป็นให้คนอื่นสอนครับ
มันจบแล้วครับน้องใช้คำนี้ได้ไหม
เอ่อจบแล้วครับน้องเหรอฮะเขาเป็นน้องผมตอนไหน ไปถามเขาก่อนดีกว่า นะครับถ้าเกิดให้ผมบอกว่าเป็นจบแล้วครับน้องแสดงว่ายังเป็นน้องผมอยู่ ผมไม่มีน้องทำอะไรแบบนี้ แต่ครั้งเนี้ยผมถือว่าโอ้โหมัน มันเกินไปอ่ะมันมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะแล้วมันเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมคุณลำบากยากแค้นขนาดที่ต้องทำแบบนี้เลยเหรอ มันไม่มีศักดิ์ศรีเลยมนุษย์คนหนึ่งมันต้องมีศักดิ์ศรีแต่ผู้ชายผู้หญิงคุณต้องมีศักดิ์ศรีแต่สิ่งที่คุณทำมันไร้ซึ่งศักดิ์ศรีฮะ อืม เตือนแล้วฟังหรือเปล่าครับ ไม่เตือนดีกว่าผมเชื่อว่าผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆครูบาอาจารย์ต้องสอนสิ่งที่คุณเป็นอยู่วันนี้คุณก็ต้องย้อนกลับไปตอนเด็กๆคุณว่าที่บ้านคุณสอนหรือเปล่าว่าให้คุณเป็นคนดียังไงไม่จำเป็นให้คนอื่นสอนครับ
มันจบแล้วครับน้องใช้คำนี้ได้ไหม
เอ่อจบแล้วครับน้องเหรอฮะเขาเป็นน้องผมตอนไหน ไปถามเขาก่อนดีกว่า นะครับถ้าเกิดให้ผมบอกว่าเป็นจบแล้วครับน้องแสดงว่ายังเป็นน้องผมอยู่ ผมไม่มีน้องทำอะไรแบบนี้ แต่ครั้งเนี้ยผมถือว่าโอ้โหมัน มันเกินไปอ่ะมันมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะแล้วมันเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม คุณลำบากยากแค้นขนาดที่ต้องทำแบบนี้เลยเหรอ มันไม่มีศักดิ์ศรีเลยมนุษย์คนหนึ่งมันต้องมีศักดิ์ศรีแต่ผู้ชายผู้หญิงคุณต้องมีศักดิ์ศรีแต่สิ่งที่คุณทำมันไร้ซึ่งศักดิ์ศรี อืม เตือนแล้วฟังหรือเปล่าครับ ไม่เตือนดีกว่าผมผมขอร้องคนฟังผมด้วยคุณผมเชื่อว่าผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่
ครับขอบคุณไทยรัฐนิวโชว์นะครับเนี่ยเป็นข่าวที่ดีมาก อืม นะครับเป็นเป็นเป็นข่าวที่ดีดีมากนะฮะอืมนะครับ อ่าเป็นข่าวที่เอ่อ น่าสนใจนะครับอันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ครับอืม อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหนุ่มพูดเนี่ยเขาบอกเราไม่รู้ว่าเกิดมายังไงเอ่อเติบโตมายังไง นะครับอืมนะครับอันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะ เอ่อนะครับคดีของคุณหนุ่มก็คงจะต้องมีการถกเถียงกันอีกอีกนาน นะครับว่าไปนะครับอืม อ่ะเป็นยังไงบ้างฟังเสียงคุณหนุ่มแล้วเป็นยังไงบ้างครับ อืมนะครับว่ากันไปนะครับก็คงจะต้องเป็นหนังยาวนะครับในการที่จะ เอ่อ จะต้องพิสูจน์ความจริงกันต่อไประหว่างคุณหนุ่ม ระหว่างเอ่อเอ่อคุณ นักร้องสาวกอไก่นักร้องสาวพอพาน แล้วก็ดารานักร้อง นะครับฟอฟันก็คงจะต้องไปว่ากันต่อไปนะครับ นะอืม นะครับก็ไม่รู้เป็นไงนั้นแล้วผมเชื่อว่า ไอการเรียกเงินเรียกทองลักษณะแบบนี้ นะครับ การเรียกเงินเรียกทองลักษณะแบบนี้มันก็ จะมีเรื่อยๆนะครับจะมีเรื่อยๆนะฮะการเรียกเงินเรียกทองลักษณะแบบนี้ ผมว่ามันจะมี เอ่อมีเรื่อยๆนะครับนะอืม ก็ไปจบไม่สิ้นกันเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่หนุ่มล่าสุดพี่หนุ่มส่งทนายแจ้งความดำเนินคดีกับนักร้องหญิงและศิลปินชายเรียบร้อย หลักฐานทั้งหมดถึงมือตำรวจแล้วอืมนี่ครับนี่คุณพิเสถียรก็แสดงความเห็นมาก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะก็ว่ากันไปแต่ว่าคลิปเสียงมันชัด นะก็ผู้ต้องหาสองคนผู้หญิงผู้ชายก็ต้องแก้ให้ได้แก้ไม่ได้ก็ติดคุกก็แค่นั้นแหละ นะครับอืมนะครับอืมนะฮะ อืมเนี่ยหลายๆคนบอกพยานหลักฐานชัดยังสู้อีกเหรอ นะครับอืมแล้วก็ก็ว่ากันไปครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบเก้า ในวรรคสองในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้มาตรายี่สิบเก้าก็ถือว่า เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแต่ผมชอบคำพูดของคุณหนุ่มกรรชัยนะฮะที่บอกไปยังดารานักร้องคนดังเนี่ยฟอร์ฟันเนี่ยให้ย้อนไปดูที่บ้านว่าสั่งสอนไหมนะก็คือพูดง่ายด่าเจ็บเลยว่าพ่อแม่อบรมสั่งสอนไหมทำแบบนี้อ้างชื่อเขาไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ย พ่อแม่เคยสั่งสอนหรือไม่โอ้ด่าแรงนะหนุ่มกรรชัยนะ แรงนะคำคำคำด่าประเภทนี้ยิ่งกว่าคำพิพากษาของศาลนะ คำพิพากษาของศาลแค่จำคุกนะ แต่คุณหนุ่มด่า ดารานักร้องคนดังเนี่ยนะที่ไปอ้างชื่อเขาเรียกเงินเนี่ยบอกเลยฮะ ไม่รู้ว่าที่บ้านสั่งสอนไหมหมายถึงว่าพ่อแม่สั่งสอนหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีที่ยืนเลยนะ ที่ยืนในสังคมเนี่ยมันจะไม่เหลือเลยนะการด่าแบบนี้ ยิ่งกว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยคำพิพากษาของศาลก็จำคุกก็เข้าคุกไป <coughs> แต่ <coughs> แต่คำด่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยมันแสบ จิตสำนึกอืมนะ ที่บ้านสั่งสอนไหม ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีโอ้ยปากจัดจริงๆนะอืมครูกะปินี่ปากจัดจริงๆเลยด่าแรงเลยนะ <coughs> โอ้โห แต่ยังหนุ่มกรรชัยนะครับบอกว่าไม่ต้องห่วงผมไปสุดแน่เรื่องนักตบทรัพย์เชื่อไม่ได้มีคลิปแค่นี้ ยิ่งคุณดิ้น นะครับยิ่งรัดตัวคุณเองนะครับนี่คำพูดของคุณหนุ่มกรรชัยนะยิ่งดิ้นยิ่งรัด นะครับยิ่งดิ้นยิ่งรัดนะครับก็หมายความว่าคุณยิ่งพลิ้วไม่ยอมรับความจริงเนี่ย นะครับมันก็ยิ่งมัดตัวคุณมัดตัวคุณเพราะเพราะเวลาคุณพูดเนี่ยคุณชี้แจงเนี่ยมันขัดต่อคลิปอะ เนื้อหาในคลิปเนี่ยมันชัดเจนไงและอีกอย่างคุณก็จะโต้แย้งให้มันขัดกับคลิป นะครับโต้แย้งยังไงมันก็ไปไม่รอดอ่ะนี่บอกตรงนะไปไม่รอด เพราะเนื้อหาในคลิปยี่สิบเก้านาทีเนี่ยเป็นลำดับขั้นตอนมันชัดเจนยืนยันว่าคุณวางแผนกันมาก่อนแล้วก็จะไปเรียกเงินเรียกทองเขา อ้างว่าเป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์มันฟังไม่ขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าดิ้งยิ่งดิ้นมันยิ่งรัด ยิ่งไปออกรายการทีวีมันยิ่งประจานตัวเองอ่ะความเห็นส่วนตัวนะ นะครับอ่านะครับอืมนะครับ อืมต้องเตือนให้ย้อนกลับไปดูที่บ้านได้สั่งสอนหรือไม่อย่างไรแล้วก็จะดำเนินคดีทุกอย่าง แล้วก็อาจจะมีการฟ้องร้องคดีแพ่ง นะครับเพราะไปตีราคาหนุ่มกรรชัย นะครับไปตีราคาเขายี่สิบล้านหนุ่มกรรชัยบอกเขามีค่ามากกว่านั้น นะครับนะชื่อเสียงเกียรติยศเขาเสียหายหมด ก็สามารถฟ้องละเมิดได้นะครับเรียกค่าเสียหายได้นะเอาชื่อเอาเสียงเข้ามาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์อืมเขาเรียกอะไร เป็นสิทธิ์ที่รัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ นะครับนะครับรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้อยู่ในมาตราสามสิบสองถ้าคุณหนุ่มจะใช้สิทธิ์ทางศาลเนี่ยคุณหนุ่มไปดูนะครับไปดูรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ไปปรึกษาทนายดูนะครับ มาตราสามสิบสองบุคคลย่อมมีสิทธิ์ความเป็นอยู่ส่วนตัวเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยครอบครัวเนี่ย ใครจะเอาไปหาประโยชน์ไม่ว่าทางใดๆจะกระทำไม่ได้ อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสอง นะครับรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสองดังนั้น นะครับถ้าคุณหนุ่มจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งคุณหนุ่มก็ต้องไปปรึกษาทนายและไปดูมาตรา มาตราสามสิบสอง นะครับไปดูมาตราสามสิบสองนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องชื่อเสียง นะชื่อเสียงเกียรติยศของของเราเนี่ยใครจะเอาไปหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะฮะ เอาเอาไปหาประโยชน์ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะหาประโยชน์ไม่ได้นะ ชัดเจนนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นใครเอาชื่อเสียงเกียรติยศคุณหนุ่มไปหาเงินไปเรียกเงินก็มีรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิ์ นะในเกียรติยศชื่อเสียงความเป็นอยู่ส่วนตัวมาตราสามสิบสองเขาเขียนชัดเจนนะ นำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าทางใดๆจะกระทำไม่ได้ เห็นไหมอืมเห็นนะเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับเนี่ยพี่เดเอาเอารัฐธรรมนูญมากลางให้ดูเลย นะครับฟังรายการพี่เดแล้วมันจะได้ประโยชน์ นะครับได้ประโยชน์นะครับพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าสิทธิหน้าที่ของเราคืออะไรบ้าง เนี่ย